สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel วันนี้เราได้เมนูอะไรน้องไอ
ปังปอน Channel เป็นตำถาดนะคะ คือไออยากกินจ้า
น้องไออยากกินครับปอนเลยจัดให้เลย แนะนำหน่อยมีอะไรบ้างคะตำถาด
มี หมูยออุบลนะคะ มีไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ดต้ม แล้วก็หมูกรอบจ้า
ห มูกรอบทอดเอง
จ้า
แล้วก็ผักเล็กๆน้อยๆครับผมเน้นส้มตำแหน่จักบาท เมนูเที่ยงๆแก่ซวง <laughs> เอาครับพี่น้องก่อนจะไปเปรี้ยวๆนัวๆน้ำปอนแล้วก็น้องไอเนาะปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel นำเด้อครับพี่น้องครับผม มาครับพี่น้องมากินนำกันเลย
จ้า
ขอกินน้ำเนี่ยจักบาทฮ้อนหลายพี่น้อง โอ้ กินเลยค่ะ หมูยออุบลกะที่หนึ่งแล้วหมูยอ ไง กรอบเปล่า โอ้ยพี่น้อง ไข่เป็ด หมูกรอบได้มาเฟืองหนึ่งครับพี่น้อง ท่อนหนึ่ง เฮ็ดบ่ยากนะครับพี่น้องหมูกรอบเฮ็ดง่ายๆเนาะครับ พี่น้องต้มให้มันสุกๆก็ไปตากไว้ให้มันแห้งผู้ใดมีเตาอบก็เอาไปอบครับพี่น้องรีดน้ำมันออก อบแล้วเราก็ตั้งน้ำมันเดือดๆไปทอด ก่อนอื่นเนี่ยต้มให้สุกก่อนเลยครับพี่น้องหมูกรอบ คนอยากให้นัวๆก็ใส่ โรยรสดีนะเด้อครับพี่น้อง จักหน่อยหนึ่งมันจังสิมีความนัว บ่ก็เกลือนะครับพี่น้องแล้วแต่คนมัก ยังร้อนๆอยู่เลย <laughs> หน้าแดงละข้าวเดียว แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บมหาศาลจ้า
<laughs> แซ่บมหาศาลจ้าเพิ่นว่า เพิ่นได้ครับเป็นคนคิดนะ ป๊าป๊าเราต้องแซ่บมหาศาลนะเพิ่นว่า ห่วยมันเข้าท่าตัวนี่คือ
แซ่บตัวจ้าอันสามีเฮ็ดให้กินแซ่บเบิดทุกอย่างเนาะ
กินแบบตำบักหุ่งตำซั่วใส่มือแหละพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ จะกินกับอันคนหูใจของเจ้าของเนี่ยแต่อันกินกับผู้อื่นอย่าไปกินนะครับ โอ้หมูยออุบล แซ่บ <laughs> มีหลายคนก็ถามหา อยากกินหมูยออุบลเนาะ
จ้ะ
อยากขายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่า จะขายแนวใด <laughs>
โอ้ยังหอนๆอยู่เลยจ้ะเนี่ย
<laughs> เฮ็ดให้น้องไอ้กินครับหมูกรอบปอนบ่ค่อยได้มักคันปอนกินก็จะเป็น ผัดกะเพราหมูกรอบครับนี่จะมักเป็นหมูกรอบแนวนี้ปอนบ่ค่อยมักปานใดก็เลยเฮ็ดให้น้องไอ้หั่นก็หั่นย้านน้องไอ้กินบ่เบิดหั่นซำ อืม อืม ไข่ต้มได้การ อืม ชื่อว่าตำถาดก็แล้วแต่คนสิใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วแต่คนมัก บางคนก็มีกุ้งมีปลาหมึกจั่งซี้นะ บางคนก็มีแคบหมูหนังกงหนังไก่เนาะ
แม่นจ้ะ แล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะ
แล้วแต่ผู้มัก
อยากกินแบบใดก็ ใส่แบบนั้น
นี่ แม่น มักหลายขนมจีน พี่น้องได้หยังกินข้าวเที่ยงน้อครับพี่น้อง หลายคนก็สิบ่พ้นตำบักหุ่งปิ้งไก่
แม่นจ้ะ
<laughs>
เมนูง่ายๆนะจ๊ะ กินจั่งใดก็บ่เบื่อ
สดกับไข่ต้มเหมือนจะแบบ ไข่เป็ดต้มนี่มัน สุดยอดอีหลี นะครับพี่น้อง อะไรขนมจีน ใจไปหลาย จบข่อยบ่ต้องห่วงดอกข่อยบ่ให้เจ้าอดดอก
แม่น
อดได้เด้ออดได้เด้อดได้เด้อครับพี่น้องแต่บ่ให้เพิ่นอดกับลูก เป็นหน้าที่เนาะ
อ้วนออกอ้วนออกจากคู่มือนี่ <laughs> เลี้ยงดีหลาย
อร่อย ชอบมาก
ยำถือแต่แบบพริกไหม
อืม อืม
ไข่ยางมะตูม
อร่อยจริงๆ
อากาศก็กำลังร้อนนะจ๊ะ
อืม
ร้อนมาหลายมื้อละ
อืม อากาศแปรปรวน
ดูแลสุขภาพกันไปจ้า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
เว้าเป็นขึ้นตัวนี่เพิ่นนี่
เว้านั่นจ้ะ <laughs> เงียบหลาย แบบบางเทื่ออันที่ไอ้บ่ได้เว้านะไอ้แบบ เป็นคนกินข้าวแล้วบ่ค่อยเว้านะจ๊ะ
อืม อย่าไม่ค่าข้อไปเถอะนะ
แม่น
อืม
บักพริกอีกแล้วขออนุญาตเอาออกนะคะ เผ็ดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงสิมีคลิป แบบว่า ช่วงพิเศษนะเนาะ
จ้า
แบบ ไปเล่นไปกินข้าวนอกบ้านนะ <laughs> อร่อย อู้
ช่วง
ได้การ อืม คุมื้อนี้บ่ค่อยเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของกินนะครับพี่น้อง มีแต่เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์นะครับ เป็นอายๆเจ้าของพี่น้อง เพราะเคยเขาแต่กี้เขาไปเบิ่งช่วงแรกๆหลังมานี่ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งอายเจ้าของ เจ้าของเว้าจั่งใดเป็นจั่งใด ส่วนมากมีแต่เขาไปตอบคอมเมนต์ปอนนับสำหรับปอนเนาะแต่น้องไอเขาสิเบิ่งตลอด เป็นแบบเขาเบิ่งจะเบิ่งพวก อันใดเว้าผิดอันใดเว้าถูก เป็นจุดเป็นจุดเขาสิ เอามาแก้ไขของเขาอะนะครับว่าปอนเว้าจั่งใดจั่งใดเนี่ย แต่เจ้าของน่ะมีแต่เข้าไปเบิ่ง ช่องอื่นๆน่ะนะครับ มักเบิ่งเขาเจ้า เขาเจ้าก็กินเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> อืมครับ
กับนั่นเพิ่นถามเพิ่นถามมา
จ๋า อืม
ทำไมน้องไอซ์ชอบเงยกินจังอัน
อืม
บางเทื่ออัน ไอปากหน่อยอะนะจ๊ะมันเป็นมุมกล้องแล้ว
อืม อืม
คันกินแนวนี้มันสิเหี่ย <laughs> ให้ต้องเงยขึ้น
อืม
แต่ก็จะพยายาม ไม่เงยขึ้นหรอกค่ะ
อืม คอยปรับปรุงไปเนาะครับพี่น้องเนาะ
จ้ะ
โอ้แซ่บ เอาอีกจักคำมึงดู แซ่บหลายครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง เอามาให้กำลังใจปอนกับน้องไอตลอดเลย คันออกชื่อได้เพราะอยากเว้าเลย จำได้เบิดได้ครับ แต่อย่ามันออกชื่อแบบว่า ขึ้นชื่อเป็นชื่อพวกน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้อง อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พี่น้องครับ มื้อนี้เนาะ ปอนก็ขอโทษนะครับพี่น้อง คันปอนกินผิดพลาดประการใด กินมูมมามหรือกินบ่สบายหูบ่สบายตา ปอนก็ขอโทษนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปอนกับน้องไอก็เอาความแซ่บฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดที่มัก ปอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปังปอนนำแหน่เด้อครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ